ถ้าเป็นสายวิชาเสน่ห์ของครูที่เป็นเสน่ห์นี่คือน้ำมันนะ
อืม
น้ำมันเสน่ห์นี่ไม่ว่าจะเป็นใครพกใครอะไรเพศตรงข้ามตรงอะไรหรือผัวหรือเมียแฟนนี่ จะลงรักไหนไม่มีมวลสารของผีกระดูกผีกระดูกอะไรมาเกี่ยวข้องเลยนะ
ทำมาจากอะไร
มาจากว่านทั้งร้อยแปดอย่างนะ
อืม
หุงต้มกวนจน เจ็ดวันเจ็ดคืนนะถึงจะ ได้ตักออกมาใส่ขวดนะ
อืม ใช้ยังไงครับอาจารย์
วิธีใช้ถ้า คนโสดอยากมีแฟนหรือคนอาภัพรักนี่
ครับ
ให้เอาน้ำมันตัวนี้นี่ทาที่น่องขาสองข้าง
อืม
แล้วก็เดินออกไป คนพบคนเห็นก็จะ ลงจะรัก
อ๋อ
จ้า แต่ถ้าเป็น แฟนถ้าคนมีแฟนมีผัวมีเมียนี่ ต้องทาไอ้ตรงนั้น
อืมเขาจะติดจะหลงเราใช่ไหม
จ้า ให้คนมารุมมาร่อมให้ทาตรงหูสองข้าง
อื
แตะแต่นิดหนึ่ง
ม มีคาถาไหมครับอาจารย์
คาถาครูเสกกำกับสวดลงไปในนี้แล้ว
อ๋ออธิษฐานใช้ได้เลย
จ้าถ้าให้ไปก็ไม่รู้จักท่องดอก
อืม
มันเป็นภาษาคาถาเขมร
อืม อันนี้น้ำมันเสน่ห์
น้ำมันเสน่ห์ ก็จะให้คนรักคนชอบคนนิยมชมชอบ ถ้าคนอาภัพรักไม่เคยประสบ สมหวังความรักเกิดมีความรักความอะไรขึ้นมาได้